สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง อนุทินชาญวีรกูลเมินสมชัยร้องกกต.สอบปมป้าย PR ย้ายหมอสุภัทรยันไม่เอามาเปรียบทางการเมืองย้ำผู้บริหารสาธารณสุขยุคนี้มีธรรมาภิบาลไม่เหมือนบางคนมีวาระซ่อนเร้นถูกตั้งกรรมการสอบแถมเรื่องส่งถึงปปช.เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ที่กระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ยืนยันไม่เกี่ยวข้องภายหลังนายสมชัยศรีสุทธิยากรประธานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นโยบายพรรคเสรีรวมไทยเตรียมยื่นกกต.ให้ตรวจสอบป้ายประชาสัมพันธ์โครงการของขวัญปีใหม่ปี 2566 ด้านหน้าโรงพยาบาลและหน่วยงานด้านสาธารณสุขของรัฐทั่วประเทศ โดยมีภาพของนายอนุทินอาจเข้าข่ายเอื้อประโยชน์ทางการหาเสียงของพรรคการเมือง นายอนุทินกล่าวว่าใครก็สามารถใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญแต่หากเป็นการใช้สิทธิ์กลั่นแกล้งก่อให้เกิดความเสียหายผู้ถูกพาดพิงก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายได้เช่นกันแต่คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรเพราะกรณีป้ายต่างๆจริงๆ 2-3 วันก็อาจเอาลงและยืนยันไม่มีนัยยะทางการเมือง ไม่ก่อให้เกิดการได้เปรียบทางการเมืองยิ่งทำให้เป็นข่าวดังๆถือว่าเป็นการขึ้นป้ายเหมือนกันก็แล้วแต่จะคิดเพราะพวกตนทำงานไม่กังวลเรื่องพวกนี้ เมื่อถามว่ามีการโยงเอาสองเรื่องคือกรณีคำสั่งย้ายนายแพทย์สุภัทร หาสุวรรณกิจ จากผู้อำนวยการโรงพยาบาลจะนะไปเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อย ในการร้องกกต.ให้ตรวจสอบด้วย นายอนุทินกล่าวว่าการย้ายข้าราชการระดับผู้อำนวยการหรือระดับต่ำกว่า 40 รัฐมนตรีไม่มีอำนาจส่วนประเด็นผู้ว่าสงขลาทำหนังสือถึงปลัดสาธารณสุขให้พิจารณาทบทวนคำสั่งย้ายนายแพทย์สุภัทร หาสุวรรณกิจโดยระบุว่าทางจังหวัดได้รับหนังสือจากตัวแทนของประชาชน ที่เห็นว่าคำสั่งไม่เป็นธรรมและเป็นการกลั่นแกล้งนายอนุทินกล่าวว่าขึ้นอยู่กับปลัดสาธารณสุขจะทบทวนหรือไม่นายอนุทินกล่าวพร้อมกับหันไปสอบถามนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดสาธารณสุขซึ่งยืนอยู่ข้างๆว่าจะทบทวนหรือไม่โดยปลัดสาธารณสุขตอบทันทีว่ายังไม่ได้รับหนังสือ เมื่อถามด้วยว่าขณะนี้มีฝ้าการเมืองพรรคการเมืองต่างๆเข้ามาแตะเรื่องการย้ายนายแพทย์สุภัทรถือว่าเป็นการแทรกแซงงานของหน่วยงานหรือไม่ นายอนุทินยืนยันเข้ามาทำงานที่สาธารณสุขคิดว่าธรรมาภิบาลสูงสุดแล้วไม่มีเรื่องของการทุจริตไม่มีเรื่องการทำอะไรที่เคลือบแคลงสงสัยไม่มีวาระซ่อนเร้นส่วนคนอื่นอาจจะมีวาระซ่อนเร้นอะไรต่างๆ ก็มีการตั้งกรรมการสอบสวนไปและไปที่ปปช.แต่ระดับผู้บริหารภาพรวมสาธารณสุขคิดว่าวันนี้ทุกคนมีความภาคภูมิใจตั้งแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจนถึงผู้บริหารทุกคน เมื่อถามย้ำว่าใครที่มีวาระซ่อนเร้นที่ถูกตั้งกรรมการสอบและส่งเรื่องไปที่ปปช.แล้วนายอนุทินกล่าวว่าเรื่องนี้ก็ขอให้ช่วยกันตรวจสอบ ด้านนายแพทย์สวัสดิ์อภิวัจนีวงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 12 กระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าคำสั่งย้ายนายแพทย์สุภัทรมีผลตั้งแต่วันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาและต้องไปปฏิบัติหน้าที่ในโรงพยาบาลแห่งใหม่ภายในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ยืนยันว่าคำสั่งนี้ปฏิบัติตามระเบียบที่ถูกต้อง ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ